กันแล้วก็ ตักลูกโป่งน้ำ บรรทุกได้เยอะเลยนะรถบรรทุกปูนปูน ปูนปูนปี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 นปูนปูนเขียนเป็นสีอะไรอะครับ
เป็นเป็นสีม่วง นี่
อ๋อ
ดูที่มันเปลี่ยนสีทั้งหมดอ่ะ ฮะ ดูนี่เป็น
จิ้ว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 
มันคุณได้เล่นต่อ
เอาเติมน้ำให้รถบรรทุกหน่อยสิ เติมน้ำให้รถบรรทุกหน่อย เอาไหมสวัสดีครับวันนี้น้องคุณจะมาเล่นลูกโป่งน้ำและก็เล่นรถของเล่นก่อสร้างนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวหม่าม้าจะใส่น้ำไปในลูกโป่งน้ำก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ใส่น้ำในลูกโป่งน้ำก่อนนะครับ นี่ ได้แล้วเดี๋ยว อีกหนึ่งชุดนะครับหม่าม้าซื้อมาสองชุดชุดละยี่สิบบาทนะครับลูกโป่งน้ำแบบนี้ มีขายทั่วไปเลยนะครับ นี่นะครับ
มันมีหลัวไหม
มันใช้ไม่ได้นะครับ เสียใจจังเลยได้แค่นี้
ข้างเลย
รถก่อสร้างพร้อมหรือยังครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วกันนะครับ ครับ มันตักได้ไหมอ่ะไหนดูสิ ตอนนี้น้องคุณเล่น รถแมคโครตักลูกโป่งน้ำนะครับไหนดูสิรถไถอะครับไหนเอารถไถมาดูสิ นี่
มันลุยน้ำ
รถแมคโครปูนปูน
ลุยน้ำได้ด้วย
ลุยน้ำกันแล้วก็ ตักลูกโป่งน้ำ ว้าวมันตกลงไปแล้วก็ใส่ในหลังรถบรรทุก ตักอีกว้าวเทดำไปแล้วรถบรรทุกอืม
ฟัง
ตักไปอีก นี่ไม่ไม่คว้างครับไม่คว้างครับ
เดี๋ยวผมเป็นได้
เล่นก่อนครับเราค่อยคว้างกันนะ รถไถรถไถ รถไถไถไถลูกโป่งน้ำมันเลยรถไถ
มีโดเรมอนมาด้วย
ว้าว
มันต้องคนเก่งไง
นี่ บรรทุกได้เยอะเลยนะรถบรรทุกปูนปูน ปูนปูนปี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 นปูนปูน <laughs> ว้า ปูนปูนปีนปีน ว้าว มันแตกหรือว่ายังไง
แต่รถมันลุกมากเกินไป
มันบรรทุกเยอะเกินไปใช่ไหมแล้วมันยังไง
แต่
มันแตกหมดเลยเหรอ รถแมคโครไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยเหรอครับ ไหนรถแมคโครมาดูสิปูนปูน
ไปได้
ว้าว โอ้แตกอีกแล้วใกล้จะหมดแล้วนะครับตอนนี้ลูกโป่งน้ำของน้องคุณ โอ้ตอนนี้เหลือกี่ลูกนะ เหลือทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าลูกแล้ว ผู้รอดชีวิต ที่เหลืออยู่ตอนนี้คือลูกโป่งน้ำเหลืออยู่ห้าลูกเลยนะครับ นั่นไงน้องคุณแอบบีบมันด้วยที่มันได้แตกเพราะอะไรอ่ะ <laughs> เพราะว่าแอบบีบนี่เองหม่าม้ารู้แล้ว
มามะน้องคุณแค่หยอกมันเป็นอาหาร
อะไรนะ
เป็นอาหาร
เป็นอาหารยังไง
มะมันเป็นอาหารดูดูมันวิ่งไปมาด้วย
อ๋อมันดึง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 เหรอไหนดึงดึงยังไง
มาดูมันดูนะ
อืม ก็มันเป็นลูกโป่งน้ำไง
มา มันเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ
เปลี่ยนสียังไง
เป็นสีแบบนี้
โอ
ให้เรา
้ เปลี่ยนเป็นสีอะไรอะครับ
เป็นเป็นสีม่วงนี่
อ๋อ
นี่มันเปลี่ยนสีทั้งหมด นะดูนี่เป็น
ปุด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 
ปูดที ปูดปูด ปูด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  ปูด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 
สนุกไหมครับน้องคุณ
สนุกครับ
อ่า ว้าวสายน้ำ นี่คือสายน้ำ
มันยิงได้
ยิงยิงไปที่น้องคุณแล้ว <laughs> สายน้ำยิงไปที่ลูกโป่งน้ำแล้วจิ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 ้ว
แม่มันก็ใจต่อ
เอาเติมน้ำให้รถบรรทุกหน่อยสิ เติมน้ำให้รถบรรทุกหน่อย เอาแมคโครตักน้ำไปเลยแบ่งให้นะ น้ำเรามีเยอะ เอาตอนนี้รถบรรทุกก็แบ่งน้ำให้กับรถไถ จิ้ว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 
นะมันมันกัดลูกโป่งเล็ก
เอารถไถตักลูกโป่งเหรอครับ ตักไปไหนเอ่ย
จับไปลงทิ้งน้ำ
อ๋อตักไปทิ้งน้ำ แมคโครน้องคุณทำไมแมคโครมันตีลังกาอยู่อะครับ เฮ้แมคโครตีลังกาอยู่แมคโครแมคโครตัวเล็ก
ต้อง
ไหนอะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ มันจะไปอุดตันที่ท่อน้ำครับ
มันจะเป็นไง
หืม
มันจะเป็นไง
น้ำก็จะท่วมครับมันระบายไปไม่ได้ทำให้น้ำท่วมนะครับ
ไม่อยากเป็นแบบนั้น
ค่ะ สำหรับวันนี้น้องคุณขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe น้องคุณด้วยนะครับบ๊ายบาย